เบาเสียงก่อน <laughs> เปิดเพลงไว้ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมโซโล่ FF อีกแล้ว ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะ แต่ เอาเพชรไปซื้อล็อกแล้ว ลืมเปลี่ยนชื่ออันนี้ <laughs> ใครมีแคนผมอยู่ก็อยู่ได้นะ อันนี้ก็คิวเดทผมก็แค่2จุดเท่านั้นแหละ เห็นไหม เนี่ยอัตราทหารตายก็ 4.77 ทีมอะนะ ส่วนคู่ก็อัตราสังหารกับตายก็ 3.11 มาสอน โซโล่กับคู่ผมไม่ค่อยเล่นนะ ทีมเนี่ยเล่นมากเลย ใครที่อยากผมได้ไปเข้า หรือว่าใครเสนอแคนมาได้ ขอแคนที่3ขึ้นนะครับผม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอรับของก่อน อันนี้คือเข้าเกมครั้งแรกเลย <laughs> ตอนเช้าไปโรงเรียนมา ไม่ได้เข้าเกมอะไรเลย ที่ผมอัดน่าจะเป็นวันที่9นะ วันที่9อาจจะได้ดูวันที่10นั่นแหละ หรืออาจจะได้ดูวันที่9นี้ก็ได้ เพราะผมอัดปุ๊บตัดแป๊บเดียวแล้วก็ลงเลย เพราะผมจะไม่ใช่สายตัดอะตัดนานๆนะ อันนี้คือก็จะไปดูความแปลกประหลาดของโซนฟรีสไตล์ อันนี้คือถ่ายเทคเดียวนะผม เจอแล้วก็พูดไปนะครับผม อันนี้ผมเปิดเพลงในเครื่องเลยนะ ผมขี้เกียจไปตัดเพลงใส่นะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันนี้มันจะมีเสียงผมหรือเปล่า ถ้ามีก็ดีไปอ่ะ ขอมีดก่อน มี skin มีดอันเดียว เฟี้ยวสุดอ่ะ เอาบอกเลย เชื่อเมื่อวานนี้ไปเจอเว้ย เดี๋ยวเราจะไป โอ้โหเหลือ2คนเอง เนี่ย เดี๋ยวขอตัดไปเปลี่ยนเซิร์ฟนะ บาย โอ้ เปลี่ยนเซิร์ฟมาก็มีอยู่คนเดียว เฮ้ย มีคนมาแล้วครับผม อยู่ในค่าแล้วเขาน่าจะแต่งตัว เติมๆนะ อยากให้โซนฟรีสไตล์กลับมาเป็นเหมือนเดิมจังเลย มีอยู่แค่2คนเอง เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟนะโบ มันก็ได้เยอะ ย้ายเซิร์ฟมาแล้ว เฮ้ย ใครวางแล้ววะ ต้องเป็นสิ่งลี้ลับแน่ๆ ชึบชึบ มี1คนอีกแล้ว นี่ทำคลิปโซนฟรีสไตล์ยังไงเนี่ย สุดๆอะ โซนฟรีสไตล์มา1คน ไม่ยอมออกมาโซนฟรีสไตล์กันใช่ไหม ได้ ไม่ยอมออกมาจากโซนฟรี ไม่ยอมเล่นโซนฟรีสไตล์กันใช่ไหม เฮ้ย ผมเจอสิ่งลึกลับ เกมมีมีดอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ สุดยอด มันคือสิ่งลี้ลับ ที่แม้แต่พี่ไอซ์บาร์เบอร์
ตั้งแต่กี่โมง
ก็ไม่เคยถ่ายติด วันนี้ผมจะมาสอนกระตุกนะผม มันก็ไม่ต้องกระตุกแรงหรอก จริงยูทูบเบอร์คนอื่นเขาจะบอกว่ากระตุกแบบ
ไม่เห็น
แรงๆแล้วก็กระตุกลงเบาๆกระตุกขึ้นแรงๆ ไม่นะผมแต่ผมกระตุกขึ้นแค่นี้ผม นะกระตุกขึ้นแค่นี้
สมน้ำหน้า
ปึ๊บแค่นี้ ปึ๊บมาแค่นี้ ก็อยู่ที่ว่า ศัตรูมันจะอยู่ใกล้อยู่ไกล
สมน้ำหน้า
อยู่พอสมควรไหม ไม่สมควรน่าจะอยู่ที่ 4-5 เมตรแหละ อันนี้สังคมเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ออกอันนี้คือระยะที่สมควรนะอันนี้ก็สมควรครับ
อะไรนะ
<laughs> คือเมื่อกี้ผมกระตุกเบาเกินเนาะ
ทำไมต้องพูดได้เหมือนกัน
มันกระตุกต้องให้ถูกวิลานะ เนี่ยพอหัวแตกก็ มันกระตุกง่ายๆเนาะ ก็คุณเลื่อนเท่าไหร่คุณแต่คุณก็กระตุกง่ายเท่านั้นแหละ
ลบไหม ฮะ ไม่เห็นลบเลย
อุ๊ย มันก็จะไม่ตัดอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวนก ไอ้นกนอนหลุมไม่ค่อยดู
โดนอัดหัว ซองยาว ซองยาวอัดอะไรมันก็แรงหมดเลย
อะไร อะไร
มันเล่นปืนอะไร อ๋อ MP5 ว่าแล้วทำไม มันเก่งจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่คุยนานแล้ว
ฟัน ฟัน ฟันหัวแตก
คุยนานแล้วป้า
การที่เล่นลูกซองแล้วโดน ปืนอื่นฟันนี่แบบมันจะ โอ้โห
คุยนานแล้วป้า
ไม่ไหวอ่ะ
คุยตั้งแต่เช้าแล้ว
คือมันอัดตัวผมแบบแหลกอ่ะ คือ ถ้าคุณจังหวะที่แบบ อย่างเงี้ย ก็สามารถอัลล็อกหนีได้นะ โอ้ยมันลุมผม โดนอะไรอีกอะสองควงเหรอ อ๋อโดน DW หลอย หลอยพี่อ่ะ อุ๊ย โอ้โห ใครยิงวะน่ะ อ๋อ ไอ้นี่ พอดีมันหลอยผมอะครับ ถ้ามันไม่หลอยผม มันจะได้ขนาด
ที่ไหนมาบ้าง
นี่ผมเดี๋ยวมาจัดตัวผมเห็นไหม เมื่อกี้คือกระตุกนะ แต่ตัวเกมมันน่าจะไม่ สัก10 นาทีพอ ถ้านี้6อะ สัก10 นาทีก็พอแล้ว ผมก็เล่นเป็นอยู่นะ ก็ไม่ได้เล่นไม่เป็นอะไรขนาด
เฮ้ย
ไม่รู้นะว่าอยากจะให้สอน
เดี๋ยววะ
กระตุกทรงควงหรือเปล่า อยากให้สอนก็บอกนะ อะไรเนี่ย คือเขานอนแบบ หมา เอื้อ ลงอัดตัว สุดยอดเลยครับผม ใส่อัดตัวนี่คือสุดยอด สุดยอดอยู่แล้ว คือผมจะ ไม่เล่นอัดตัวนะ ผมรู้สึกว่าถ้ายิงหัวมันจะ มันดูนะก็ไม่รู้มันดูแบบ เฟี้ยว เออ
ไป อืม มันค้าไปละ ไอ้ จ้ะ ดูยังไง ไปกินนะ
โอ้โห อัดตัว
เอามาโฟม
บ่อยมันหุ่นกินแล้ว หมาไปตั้งอันสี่อัน เจ็ดอันให้ สามอันที่ เห็นบ่ มันกินกินกินแต่
แคมป์ ไม่น่าจะมาเล่นแคมป์นะ
ว่าไง
ไม่ขึ้นหัวว่ะ
ลงบ่ ฮะ เอาลงบ่ให้ลงไหม
นะ
เย็น
เออ
ปั๊บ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 เจอ บ่ใช่บ่ใช่ค่ะ
เราต้องอัดตัวไปก่อนเอา
โอ้ย เอาเลย ก็ต้องอยู่ บอกมันต้อง
โอ้ยโอ้ มันไม่นิ่งอ่ะ เออ เก่งเกิน เอ้า ผมก็นึกว่ามันตาย ตอนผมเกิดคือผม เอ้ย มันหลอยผมอ่ะ
เอาก็ตกเข้าไป
เพื่อ AW อะ มันหลอยผมนะครับน้องๆ อุ้ยมันโดนใครอัดตัวตายวะ อ๋อไอ้นี่ หลายเที่ยแล้ว เออ เหลือ11เอง น่าดึงหัวเลย อะไรคือไหลตบไหลตบ ไหลตบอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้แหลก ให้มันโดนได้ไง สเต็ปไหลตบ โอ้โหปืนอะไรวะคนแรงเลย แรงเกิน เอาสองเอื้อ มันโป โอ้ยแล้ว ถ้ามันกระโดดแล้วมันโดนหัว หัวแตก อะไรนะ เฮ้ย มันลุก เฮ้ยไม่ลุกวะ อุ้ย เม็ดเดียว โอ้ไม่โดนหัว ไม่เฟี้ยวเลย โอ้เชี่ยแรง สัตว์ อัดตัวแม่ง เบื่อ โอ้สไนแม่นเกิน อะไรเนี่ย โอ้มันอัดตัว แต่ มันยังไม่กลับไปเล่นโซนฟรีสไตล์ สัตว์ โอ้กระตุกไม่ขึ้น ไม่กระตุกไม่ขึ้นจริงๆเลยนะ โคตรไหลตกเลย
เชฟ อักนี้ อ่ะ ไม่เอาไหน ไม่เอาไหน เห็นชิ้นใจ
เฮ้ยโป้ ก็ยิงเกิน จะสาตัวไปดิ สุดๆอะ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ต้องอัดตัวอีกแล้ว
หรือเปล่าเนี่ย หืม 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 ตาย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 แล้วนะ
มันก็เหมือนมันมีคนอยู่นะ เฮ้ยโป มันกระตุกนะมันไม่ขึ้นเอง บิบย